สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะนุชจะพามาทำทับทิมนะคะ ทับทิมกรอบแต่ว่าไม่กรอบนะคะ เพราะว่าเราทำจากมะพร้าวกะทิค่ะทุกคนมะพร้าวกะทินะคะ จะเนียนนิ่มมากๆเลยนะคะ ลองทำดูได้นะคะ เราก็หั่นมะพร้าวเป็นชิ้นนะคะ ทุกคนแล้วเราก็ใช้สีผสมอาหารนะคะ ใช้แช่มะพร้าวนะคะ อันนี้มาทำน้ำเชื่อมค่ะ น้ำตาลทราย น้ำตาลปี๊บนะคะ ชมคลิปแบบละเอียดนะคะ อยู่ที่ YouTube นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้นุชด้วยนะคะ นี่แหละค่ะ เราก็ใช้เป็นแป้งมันนะคะ แล้วเราก็เอามะพร้าวนะคะ ไปคลุกเคล้าให้เข้ากันเลยค่ะ พอคลุกเคล้าเสร็จแล้วเราก็ไปต้มน้ำค่ะ รอน้ำให้เดือดนะคะ แล้วเราก็เทลงไปเลยค่ะ เราก็จะได้ประมาณนี้เลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็ตักออกมานะคะ ตักออกมาแช่น้ำเปล่าก่อนนะ แล้วเอามาใส่ในน้ำเชื่อมค่ะ แล้วก็คนให้เข้ากัน ราดด้วยน้ำกะทิอร่อยมากๆเลยค่ะทุกคน เสร็จเรียบร้อยแล้วกินได้